สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพจีมีศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชยาธรนนท์ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่โรงแรมรีเจนชะอำค่ะ ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันนะคะ แข่งขันเรือใบรายการชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยจะทำการแข่งขันในเส้นทางนะคะ จากหัวหินมุ่งหน้าสู่อ่าวนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ เป็นการจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปีในการทรงเรือใบข้ามอ่าวไทยค่ะ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้เมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงเรือใบประเภทโอเค ชื่อเวคาค่ะ ข้ามอ่าวไทยจากวังไกลกังวลนะคะ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปยังอ่าวนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งมีระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเลนะคะ ด้วยพระองค์เองค่ะ และนักกีฬาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็จะได้แล่นเรือใบข้ามอ่าวไทยนะคะ ในเส้นทางเดียวกันกับที่พระองค์ได้ทรงเรือใบไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ แทนได้มีโอกาสไปติดตามดูการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ทางงานเราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพลเรือโทอดุงพันเอี่ยมค่ะ เจ้ากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ในฐานะเลขาธิการสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ในวันนี้ค่ะอยากทราบถึงความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานค่ะ
ครับการแข่งขันกีฬาเรือใบในวันนี้เนี่ย มีชื่อว่าการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
นะครับก็เป็นการรวบรวมเรือใบทุกประเภท มาร่วมการแข่งขัน การแข่งขันปีนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือการแข่งขันเรือใบปกติ
ค่ะ
ซึ่งจะแข่งขันกันที่อ่าวเตยงาม ที่สัตหีบนะครับ
สัตหีบค่ะ
แล้วเราก็ผนวกการเฉลิมฉลองและสดุดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ครบรอบปีที่ ห้าสิบหก ปีที่ท่านทรงเคยเรือใบข้ามอ่าวจากอ่าวจากวังไกลกังวลไปจบที่อ่าวเตยงาม นยของกองทัพเรือครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในปีนี้สมาคมจึงได้กำหนดการแข่งขันเรือใบทางไกลตามรอยของพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการตามรอยรัชกาลที่เก้าเลยใช่ไหมคะ เส้นทางเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ก็คือจากหัวหินไปถึงสัตหีบเลยนะคะ
เช่น ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ และในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ มีเรือใบเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดกี่ลำคะ
เฉพาะเดินทางไกลแข่งเดินทางไกลข้ามอ่าวเนี่ย
ค่ะ
มีเรือใบทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ลำ นักกีฬาทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง คนครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะ และในการปล่อยเรือในครั้งนี้ค่ะ จะคาดว่าจะปล่อยในตอนกี่โมง และเรือลำแรกจะไปถึงกี่โมงคะ ใช้เวลาเท่าใดคะในการแล่น
ครับก็จะเรียนให้ทราบว่าพิธีเปิดท่านนายกสมาคมจะมาทำพิธีเปิดตอน เจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
ของวันที่ สิบเก้า เมษายน
ค่ะ
นะครับก็พิธีปล่อยเรือจริงๆประมาณ แปดโมงสิบห้า นะครับก็จะเริ่มแข่งขันไปเรือลำแรกที่เร็วที่สุดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็จะถึงแล้วครับ แล้วก็ลำสุดท้ายก็อาจจะขึ้นกับขนาดของเรือและความเร็วลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เป็นการแล่นข้ามอ่าวไทยเลย ซึ่งระยะทางค่อนข้างไกลนะคะ มีการจัดที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬาค่ะ
ครับก็ข้ามอ่าวครั้งนี้เนี่ยระยะทางตามรอยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเคยทรงเรือใบไว้เลยคือระยะทาง หกสิบ ไมล์ หกสิบ ไมล์ทะเลเป็นภาษาทหารเรือหรือถ้าเป็นระยะทางปกติคือหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ
ค่ะ
นะครับก็ตลอดเส้นทางสมาคมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกองทัพเรือ นั่นแปลว่าระหว่างเส้นทางตลอดมีเรือรบของกองทัพเรือและกำลังพลกองทัพเรือดูแลความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้ตลอดเส้นทางครับ
ค่ะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าทางกองทัพเรือจะอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
และนอกจากการจัดการแข่งขันเรือใบอะค่ะ มีการจัดกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยไหมคะ ที่เป็นการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ ในเย็นวันเดียวกันวันที่ สิบเก้า เมษายน นายกสมาคมท่านจะไปประกอบพิธีสดุดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่อ่าวเตยงาม บริเวณโขดหินที่พระองค์ท่านเคยปักธงไว้
ค่ะ
เมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับ ก็มีพิธีสดุดี มีนิทรรศการ มีการจุดพลุ มีการแปลอักษร และมีการเทิดพระเกียรติจุดเทียนให้พระองค์ท่านครับ และก็จบพิธีด้วยการแจกถ้วยรางวัลที่แข่งขันระยะทางไกลครับ
ค่ะก็ซึ่งเราจะนำภาพบรรยากาศการแข่งขันนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกค่ะ ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเลขาธิการสมาคมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้แทนอยู่ที่โรงแรมรีเจนชะอำนะคะ และตอนนี้แทนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมการเตรียมตัวของนักกีฬาเรือใบข้ามอ่าวนะคะ ซึ่งว่าเขาจะเตรียมตัวกันยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะค่ะ และนี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเรือใบที่เพิ่งเสร็จจากการฝึกซ้อมนะคะ ซึ่งกำลังจะขึ้นฝั่งขึ้นมานะคะ
เอ่อพ่อผมชื่อโรเบิร์ต ลิวิส เฮนรี่ ส่วนผมชื่อมานิโท เฮนรี่ เอ่อ มาจากบางเสร่ แข่งเรือโฮบี้ โฮบี้สิบหก
สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับผมชื่ออันตี้สมิธครับ ผมอายุสิบห้า
อ่า
แล้วมาจากที่โอเชียนมารีนาครับ
ค่ะ อันนี้โอเชียนมารีนาก็คือพัทยาใช่ไหมคะอ่าแล่นเรือมาจากพัทยามาที่
ใช่ครับ หัว
ชะอำ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็พรุ่งนี้น้องจะแข่งขันประเภทอะไรคะ
อ่าประเภทเรือใหญ่ครับ
เรือใหญ่ ในทีมน้องกี่คนเอ่ย
ผม ประมาณไม่ไม่เกินสิบสี่คน
ไม่เกินสิบสี่คน
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่กัน ไล่ไล่เลี่ยกันไหม
ก็ระหว่างหกสิบไล่ลงมาจนผมเลยครับ
อ๋อ อ๋อ จริงเหรอคะ อ๋อมีหลาย มีหลายประเภทเหรอ
หลายคนเยอะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์วุฒิเวชพิบูลพานิชการครับ
ผมภูตะวัน พิบูลพานิชการครับ
ผม ไกลกังวล พิบูลพานิชการครับ
โอ้ไกลกังวลนะคะ อันนี้เป็นทีมครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้คือคุณพ่อเล่นมาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ประเภทอะไร
เอ่อจริงจริงๆแล้วคือเด็กๆเขาเล่นเรือออ t ติมิสเรือเรือเรือใบลำเล็กมาก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วคราวนี้ก็เลยเล่นพอเด็กๆเขาเล่นปุ๊บเราก็นั่งดูก็เลยสุดท้ายก็เลยมีเรือเรือใบลำใหญ่
ค่ะ
ขึ้นมาเล่นกันเป็นครอบครัวครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น อันนี้เป็นประเภทอะไรคะที่จะมาแข่งขัน
เอ่อตอนนี้เรียกว่าเป็นประเภทโม
โมติ
โนฮอครับผม
ฮะโมติฮอ
เอ่อ multihull multihull
อ่ามาติฮอค่ะ
อ่าเป็นเป็นเป็นเรือใบสามลอนครับผม
อันนี้มา อืมอันนี้เป็นคนพื้นที่เลยหรือเปล่าคะ
เอ่อมาจากทางพัทยาครับผม
อันนี้ก็คือแล่นเรือมากันสามคน
ใช่แล่นเรือมาเมื่อวานสามคนแล่นล่องมาแล้วก็มาจอดที่นี่เพื่อที่วันพรุ่งนี้จะแข่งกลับไป
ค่ะ โอเค เอาแชมป์ไปให้ได้นะคะ
โอเคครับสู้ๆไหมครับ
สู้ๆนะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ซ้อมพิธีนะครับ เมื่อให้แตรสัญญาณเมื่อเมื่อคณะกรรมการให้แตรสัญญาณที่หน้าหาด ธงเดลต้าที่หมายความถึงให้นักกีฬาลงทะเลนะครับ เมื่อธงเดลต้า โพสต์แล้วนะครับนักกีฬานำเรือออกไปรอที่จุดสตาร์ทโดยมีเรือตอหนึ่งหนึ่งห้านะครับ จะเป็นเรือ เรือรบนะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าจะเป็นเรือสตาร์ทระยะทางขึ้นทางเหนือและลงทางใต้เนี่ย เราจะคุมสนามไว้ให้ประมาณสองไมล์ฝั่งละสองไมล์เพื่อการ safety
ค่ะและตอนนี้นะคะพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะจะมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอย่างเป็นทางการค่ะ
ทั้งหมดตรง
การจัดการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ การกีฬาแห่งประเทศไทย
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือใบ รายการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า Thailand Sailing Championship สองพันยี่สิบสอง การจัดการแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ ได้จัดให้มีการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวเส้นทางหาดชะอำอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถึง อ่าวเตยงามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถในการทรงเรือใบข้ามอ่าวและพระอัจฉริยภาพในการ ทรงต่อเรือใบโดยขออัญเชิญพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตอนหนึ่งว่าการแล่นใบสอนให้คนคิดเองทำเอง เพราะเมื่อเราลงไปแล่นเรือแล้วเรือไม่วิ่ง จะไม่มีใครมาสอน เราต้องคิดเองทำเองว่า ลมมาทางไหนลมแรงขนาดนี้เราสู้ไหวไหม ถ้าไหวเราก็สู้ แต่ถ้าไม่ไหวแล้วเรายังสู้เรือก็จะคว่ำ ถ้าลมเบา เราจะต้องทำอย่างไรเรือจึงจะวิ่ง เราก็ควรจะนั่งรอสักครู่ให้ลมมา ถ้าเราเล่นใบเป็นดูทิศทางลมเป็น ถ้าเราเป็นตัวนี้ เด็กไทยเป็นตัวนี้ แล้วนำมาใช้ในชีวิต นำมาใช้ในกิจการงานได้ ไม่มีทางขาดทุน เพราะรู้เทคนิคการใช้ชีวิต เด็กไทยจะรู้จักและเข้าใจในการคิดเองทำเอง จากพระราชดำรัสดังกล่าวบ่งชี้ถึงปรัชญาที่แฝงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกฝังให้เยาวชนไทย เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ โดยอาศัยกีฬาเรือใบเป็นสื่อ จนเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่า เด็กไทยแล่นใบเป็น เด็กไทยใช้ชีวิตเป็น
ครับที่ผมมาเริ่มต้นเล่นเรือใบเนี่ยเพราะผมเห็นว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรง เล่นเรือใบแล้วก็เลยเลยสนใจแล้วก็ได้ได้ทราบว่ามีมีการข้ามอ่าวแล้วก็ผมก็เลยมา สมัครด้วยแล้วก็เป็นนี่เป็นครั้งแรกครับและนี่คือคุณคุณรอนมาจากประเทศออสเตรเลียครับ How how you feeling?
Oh, very excited and uh, hoping the wind will build. Hope we get some wind and we get there before sunset. <laughs>
ก็เออเขาเขาก็มีมีความภูมิใจที่ได้มาร่วมครั้งนี้แล้วก็หวังว่าเราจะมีลมสามารถเดินทางไปได้ถึงเอ่ออ่าวนาวิกโยธินครับ